โอ้ย ยกบ่ไหวอีแม่ เบิ่งเอาพี่น้อง ท่วมขาท่วมแข้งเลย หวัดดีพี่น้อง รถคนบึงกาฬอีสานพาม่วน พามาเก็บเห็ดแต่เช้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเมื่อวานดอกน้อย มามื้อนี้ก็ไคกว่าเมื่อวานนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย ใหญ่ขึ้นอยู่ จักหน่อยอยู่พุ้น หากะมาเด้อพี่น้อง หากะมา ตัดเน้นไว้มันเกิดใหม่ หากะมา ดอกงามๆเลยพี่น้อง หากะมาเนาะพี่น้อง ไป เฮาย่างต่อ พี่น้องเบิ่งดู โอ้ ผู้ใดอยากถ่ายรูปมาถ่ายเด้อพุ้น มึงดูพุ้นน่ะ ยาวอาลาดไปพุ้นพี่น้อง เนี่ย มามื้อนี้รถงามกว่ามื้อวานเนาะ มามื้อนี้ดอกใหญ่กว่ามื้อวาน พี่น้อง มึงดู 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 จุ่มเดียว ตาสะออนบ่ พุ้นน่ะ ดอกใหญ่แล้ว ดอกใหญ่แล้วพี่น้อง ยับมาพี่บัดนี้ โอ้ ดู พี่น้อง มื้อนี้ดอกงามกว่ามื้อวาน โอ้ย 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 อันไม้ เกิดอยู่ไม้ ก็เลยเป็นจังซี่ เกิดอยู่ไม้แหมพี่น้อง ตะเปาะเยอะ พุ้น สีนั่น ตาบ่ดีก็บ่เห็นมันเนาะแนวมันก็สีคือใบไม้นี่ เห็นบ่ คันออกเป็นสายดีอยู่ตัวนี้ เบิ่งจุ่มนี่ จุ่มนี่ ตัดมันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอิ้นจั่งใดก็บ่มา เก็บเห็ดก็ฮ้องกันแตกเซลๆพี่น้องเอ้ย ดอกกำลังงามอีกคือเก่า พี่อวยมาทั้งพี่ เออ ใหญ่ขึ้นหลายกว่าเก่าเลย อีหลีพอวออยู่นี่ ก็คุณว่าเอาดอกที่นอนหน่อยพูด หน่อยซ้ำ พี่น้องมันออกไหม กำลังบาน <laughs> ดอกงามเลยพี่น้อง เออ สะอ่อนเนาะ สะอ่อนสะอ่อนมาเด้อเก็บเห็ดน้ำกันบึงกาฬเด้อบึงกาฬ บึงกาฬกับอำเภอใดกับอำเภอเมืองบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬอยู่ในอำเภอนี่แหละพี่น้อง ขับรถออกจากอำเภอ6 กิโล โอ้พี่น้อง เล้าขาพร้อมเด้ผู้ขา
ไม่เป็น
ติติหน่อยก็มีอีก พูดน้อยๆดึงขึ้นมาบ่ได้ธรรมดาเด้พี่น้องดึงขึ้นมา เออ อึบอึบอึบ เฮ้ยพี่น้องมันติดกัน <laughs> เอ้ย เห็ดไทยบึงกาฬคือเป็นจุ่มจังซี่ มาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อพี่น้องตื่นแต่เช้าลุกแต่ดึก นึ่งเขาแล้วออกมาหาเก็บเห็ดแกงเช้า โอ้ย มาแล้วเด้อพี่น้องฮอดเฮือนฮอดซ่านแล้ว ตัวนั้นยังมันตัดขาอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งตัวตัดกัน โอ้ยยกบ่ไหวอีแม่ เบิ่งเอาพี่น้องท่วมขาท่วมแข้งเลย นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเก็บมาได้ส่ำนี้ล่ะ
<laughs> ซับนี้
เอา จุ๊บ มึงดอกซุ่มนี่คนละปลาเนาะพี่น้องนะ คนละปลากันเลยดิ เออ ตัวนี้ตัดขาแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนั้นยังมาตัดขา ตัวนี้ยังมาตัดขาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแล้วบ่ เก็บมาแล้วก็ว้า พูดอะ ว้า ปวดโพบ่ บัดนี้ก็สิตั้งไฟต้มเด้อพี่น้องบัดทีนี้ เมื่อยแอ่แล้ว ล้างแล้วก็สิต้มแล้วพี่น้องบัดนี้ ล้างออกล้างหลายบ่ได้เด้หัวมันสิหลุด ต้มแล้วยังมาล้างอีกเทื่อนึงพี่น้อง ต้มแล้วแล้วก็มาล้างอีกเทื่อนึง บ่เทื่อนึงละสองเทื่อสามเทื่อพุ่นละต้มแล้วเนาะ คันเฮาถูมันหัวมันสิร่อนปลอกออก มันหัวหลุดเร็วนะพี่น้อง งามมาดูกูได้ โอ้ยสะอ่อนคัก กูได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องรถคนบึงกาฬอีสานพาม่วนอัน งะมื้อหน้าสิไปเก็บมาให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้อง